ได้ยังลูก ต่อไปนะคะจะเป็นการทำวิดีโอเป่าฟอง
กำลังนี้อยู่
อ่ะก็พี่เป่า โอเค สวยไหมลูกเฟิร์ส
สวยค่ะ
แม่ดูสวยไหมลูก
สวยค่ะ
ชัดไหมลูก เอาพี่เป่าให้ได้เยอะๆสิ อันนี้เป็นความคิดของใครลูก
ของเฟิร์สค่ะ
ของเฟิร์ส ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์หรือเปล่าลูก
ค่ะ กาแฟเป่าดีๆหน่อยดิ เออเป่าให้มันเยอะๆอะ <laughs>
เฟิร์สชอบไหมลูก
ชอบค่ะ
โอเคเฟิร์ส